อ๋องแห่งแคว้นเยี่ยน ทราบข่าวว่ามีบุคคลผู้หนึ่งรู้เคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตเป็นอมตะ จึงรีบส่งขุนนางในราชสำนักไปขอศึกษาเคล็ดวิชาดังกล่าว น่าเสียดายที่ขุนนางผู้นั้นเรียนรู้ได้เชื่องช้ามาก จนกระทั่งผู้รู้เคล็ดลับแห่งชีวิตอมตะเสียชีวิตไป ก็ยังไม่สามารถเรียนรู้ได้ครบถ้วน เจ้าแห่งแคว้นเยี่ยนทรงพิโรธอย่างยิ่ง รับสั่งให้ประหารขุนนางผู้นี้โดยด่วน มหาอำมาตย์แห่งแคว้นเยี่ยนรีบกราบทูลคัดค้านว่า ผู้รู้เคล็ดลับชีวิตอมตะยังไม่สามารถรักษาชีวิตตนเองไว้ได้ แล้วจะช่วยให้พระองค์มีชีวิตอมตะได้อย่างไร กษัตริย์ผู้กำลังโกรธเกรี้ยวเกิดพุทธิปัญญาขึ้นมาในบัดดล และสั่งยกเลิกโทษประหารขุนนางผู้โชคร้ายรายนั้นทันที ในยุคปัจจุบันที่เฟื่องฟู มีผู้ตั้งตนเป็นปรมาจารย์ผู้ชี้ทางแห่งความสำเร็จอยู่มากมาย บางคนจะสร้างเด็กให้เป็นอัจฉริยะ ทั้งที่ไม่เคยพิสูจน์ให้เห็นว่า ความเป็นอัจฉริยะของตนนั้นได้สร้างคุณูปการใดให้แก่โลกบ้าง แล้วเราทั้งหลายควรจะทบทวนดูว่ามีอัจฉริยะสักกี่คนที่ประสบผลสำเร็จและมีความสุขในบั้นปลายของชีวิต เท่าที่เห็นความสำเร็จของอัจฉริยะในยุคนี้ก็คือ การขายความอยากเป็นอัจฉริยะให้แก่ผู้อื่นนั่นเอง ยังมีตำรับตำราและการสัมมนาจำนวนมหาศาลที่แนะนำวิธีสร้างความร่ำรวย โดยบุคคลที่อยู่ห่างไกลจากความร่ำรวย แต่ในที่สุดเขาเหล่านั้นก็ร่ำรวยขึ้นมาได้ ด้วยการขายวิธีสร้างความร่ำรวยให้แก่คนนับแสนนับล้าน ซึ่งหลังจากผ่านการสัมมนาหรืออ่านตำราของพวกเขาแล้ว นอกจากจะไม่ร่ำรวยเพิ่มขึ้น แต่ทุนทรัพย์กลับร่อยหรอลงไปอีก เพราะต้องแบ่งจ่ายไปเป็นค่าวิชาครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าหากอัจฉริยะและมหาเศรษฐีสามารถสร้างกันได้ง่ายๆ โลกใบนี้คงไม่คลาคล่ำไปด้วยผู้ด้อยปัญญาและคนยากจนอยู่เต็มแผ่นดิน นับจากนี้อย่าลืมท่องคาถานี้ไว้เสมอ มีสติไม่เสียสตางค์